สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค ช่องพญานาคให้โชคก็เป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดัง ของสำนักต่างๆ คนเด่นคนดังต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมและติดตามนะครับ ถ้าถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเลขเด็ด ของเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮงนะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาปังต่อนะครับ งวด สิบหก พฤษภาหกห้านะครับ ก็ ถูกมาแล้วสองงวดนะครับ ก็คืองวด สิบหก เดือนสี่ หกห้านะครับ ก็ถูกตัวกลับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ แล้วงวดที่แล้ว สอง เดือนห้า หกห้า นะครับ ก็ถูกตัวกลับ เก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้า นะครับ ก็ งวด สิบหก เดือนห้า หกห้า นะครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็เจนุกแค่เป็นตัวเด่นนะครับ เด่นแปด เด่นเก้า นะครับ ก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับ ก็เจนุกบารมีมหาเฮงก็จะมาฟันธงให้นะครับ ก็ตอนนี้มีเด่นมีเก้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับ ขอบคุณครับ